อะไรวะ ออกจากบ้านปุ๊บนอนปั๊บเลยเหรอ อ่าโอ้ยปลายทางเมืองกาญจน์ใช่ปะ เออแต่ตรงไหนของเมืองกาญจน์เราก็ไปแบบกล่องสุ่มอะ <laughs> ว่าจะไป move to the mountain นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมอ่าเดี๋ยวก็รอดูคลิปย้อนหลังกันนะ เน่จิ๋วหลิวมีความสุขนั่งดูวิวบนสะพาน โอ้โห เพลิดเพลินเลยใช่ไหมส่วนพี่เพลินน่ะเหรอ นี่ อ่า หลับง่วงนอนแล้วกลับบ้านนอนไหม แม่ไปส่งไว้กับป้าจันนะไหมดีป่ะ ทำไมง่วงเหงาจะกินแต่ขนมทุกคน โอ้หนอ ปั๊มเติมน้ำมัน ดูลูกสาวคนเล็กก็จะแบบห่วงใยป้าลูกสาวคนโตนี่คือเป็นอะไรจ้องแต่ตะกร้า ขนมค่ะทุกคน ลุกขึ้นหน่อยสิลูกลุกไปดูน้องหน่อยสิแล้วว่าน้องทำอะไรกับป้า ไม่ลุกเลยเนี่ยดู เห็นไหม แค่แอบส่อง เนี่ยไม่ลุกไม่หือไม่อือเลยพี่เพลิน หาวตื่นตีห้าครึ่งกันค่ะ กว่าแม่โอจะกินกาแฟอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ออกจากบ้านเจ็ดโมง ไปแล้วไปแล้วอีจิ๋ว จิ๋วจะเล่นกับเด็กปั๊มอีกอะ ดู ดู จะเล่นกับพี่เด็กปั๊มอีกอะ เกินไปแล้วพวกคุณนายทั้งหลาย นี่ คุณนาย แจ๋วมานั่งหลังลุกเสียม้าลุกลงไปกินข้าวแล้วก็ไปเบียดกันอยู่ข้างหน้าหมดเลยเลยต้องปรับเบาะไปที่นั่งเป็นแบบนี้ดูเออ ดู เห็นไหมแล้วก็ตัวใหญ่เป็นวัวแล้วยังจะมา นั่งแมะซ้อนกันอีก หลายกาด เนี่ย หลายกาด เห็นไหมคะ นี่อันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวตกนะเพราะว่ามีหมอนฟักทองรองก้นกันอยู่ นี่อยู่กันอย่าง สบาย นี่เห็นไหม โอ้โห นี่ปลาเพิ่งล้างรถมา ขน <laughs> อีกแล้วลงเต็มเลย ได้ที่ยังจะหลิว อ่ะไม่ได้ที่อีก เออ เออ มันมันไม่ได้ส่องกระจกเหรอ อ่ะสุดท้ายมานั่งตรงนี้จ้า จ้า <laughs> แล้วแม่นะก็โดนเบียดโดนปิดรูแอร์ เออ ดู ดูมันร้ายกาจ เปลี่ยนตำแหน่งละ นั่งจิ๋วนั่งเป็น navigator ให้ป๊า ส่วนพี่เพลินน่ะเหรอ navigate หลับ จิ๋วมันศูนย์ถ่วงมันดีมากค่ะ ศูนย์ตั้งล้อมันดีมาก <laughs> รากฐานมั่นคงมาก นี่ก็คือเรายังไม่ถึงนะคะ ยังเป็นคลิปตลอดทางอยู่นะคะ <laughs> บรรยากาศครึ้มค่ะ ถ้าออกข้างนอกไปเย็นๆนะคะ
พาเพลินหันษา หันษาพาเพลิน ทุลักทุเลเขาเรียกทัวร์ทุลักทุเล นี่ป้าก็สวนส้ม จิ๋ว ไป โอ้ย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 เห็นไหมเห็นไหมเต็มเลยเห็นเปล่า เออเออเออเอาไปนะตรงนี้ไม่ถ่ายไม่ได้อะเขาต้องถ่ายตรงนี้กันไงมาที่เนี่ยเอาล่ะ หันหน้ามา หันหน้ามาเร็ว เร็ว ป้าไหวไหมป้าไหวไหม พาเพลิน ทุกคนดูนะ นี่ไปขี่กันทำไมตรงนั้น เออ มาลูก มานั่งมาเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปแล้วนะอันนี้คลิปอยู่ อ่ะนั่งลงสวยๆก่อนเร็วเร็วเร็วแม่เสียงดังอายเขาเนี่ย เร็วเร็วเร็ว เอาจิวนั่งหันหน้าถ้วยเซ็ต <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวภาพนิ่งก่อนนะคะ ลูกอยากกินส้มละ จิ๋วมองอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวพี่เพลินเก่งร้อนใช่ไหมพี่เพลิน เดี๋ยวมากลับไปกินน้ำ เดี๋ยวนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮันซา
นี่คือบรรยากาศสวนแอปเปิลกับสวนส้มจำลองนะทุกคนนะ ไม่ใช่ของจริงนะคะ อยู่ที่เมืองกาญนะท่าม่วงค่ะ บรรยากาศสดชื่นดีค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มีสวนมะนาวอยู่ตรงริมน้ำนะคะ แม่โอไม่ได้ไป เพราะว่าคนรอถ่ายรูปเยอะ อ่ะ ไปต่อกันเลย
เออพี่เพลิน พี่เพลินไปแล้วไปแล้ว เหงื่อแตกขนาดมาแต่เช้าแล้วเนี่ย ไปกินน้ำกันดีกว่า ซื้อไปทางรถเข็นเลยทุกคน เออ เก่งมาก
อันนี้ต้องบอกว่าคือนอกจากจะสวยมากๆแล้วแสงแดดที่เห็นเนี่ยทำให้รูปถ่ายออกมาสวยใช่ไหมแต่ด้วยคือมันร้อนค่ะต้องบอกว่าร้อน
เป็นไงชื่นใจป่ะน้ำเย็นป่ะ
ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยคือเย็นสบายมีลมโชยๆค่ะแต่ถ้าเกิดออกไปตรงกลางแดดแจ้งๆนั่นคือแดดร้อนเลยทุกคนแล้วก็
จิ๋วว่าจิ๋วไม่กินน้ำมาลูกกินน้ำกับพี่เพลินดิ
หมาแม่โอ๋ยิ่งพาพาเพลินเนี่ยไม่ทนร้อนเลยค่ะแต่ประทับใจนะทุกคนนะสวยนะจะบอกให้ ก็อยากมาก็ได้มาสักทีนะทุกคนนะอยากมาเป็นปีแล้ว <laughs> ก็คือแต่ว่ามาในจังหวะที่ว่าสวนดอกไม้เขาเพิ่งสร้างใหม่ยังไม่เสร็จปลูกใหม่ยังไม่เสร็จเนาะก็จะมีหลายตำแหน่งที่แบบเขากำลังตกแต่งอยู่อะแต่เออรวมๆแล้วคือถูกใจค่ะค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะทุกคนนะแล้วก็เอา ไปเป็นส่วนลดในการซื้อเครื่องดื่มในร้านกาแฟเขานะคะ แนะนำเลยไปเช้าเย็นกลับเหมาะกับคนกรุงเทพที่จะไปเที่ยวนะก็แค่เมืองกาญท่าม่วงนะคะไปค่ะช่วงนี้อากาศน่าจะเริ่มเย็นแล้วนะน่าจะไม่ร้อนอย่างที่แม่โอไปเจอเนาะ ตอนนี้ก็สายกาแฟอย่างป๊ากับแม่โอก็ต้องนั่งพักจิบกาแฟชมบรรยากาศอยู่ใต้ตรงนี้คือเย็นนะทุกคนนะไม่ร้อนนะลมเย็นสบายเลยแต่ถ้าเกิดออกไปตรงแดดอะยืนอยู่ที่กลางแจ้งนานๆนั่นคือร้อนเนาะก็ทริปนี้ประทับใจนะคะแวะไปกันนะเมืองกาญของเรา
เก่งมากเก่งมากเลยเดี๋ยวคนอื่นจะได้ขึ้นมาถ่ายบ้าง
เสียงดัง
เหงื่อแตกค่ะทุกคน <laughs> ร้อน ร้อนผสมกับเย็นสลับกัน
เนอะร้อนมากหนูร้อนไหม
แต่ว่าน้องๆไม่ต้องห่วงนะเด็กๆได้กินน้ำเย็นแล้วนะคะ ใช่ป่ะ
ใช่ปะ
อ่ะจิ๋วจิ๋วเดี๋ยวพี่เพลินตก เดี๋ยวพี่เพลินตกพี่เพลินพี่เพลินให้ฟ้าดูค่ะพี่เพลินแบบธรรมชาติธรรมชาติเขาได้รู้แล้วให้โอถ่ายไปทางนู้นด้วยนะเดี๋ยวขอเสร็จแล้วขอกล้องส่งคอนแล้วส่งต่อโอ ถ่ายป้ามั่ง สวนส้มอ่ะป้าจะเป็นเปลี่ยนไปทำไร่ส้มแล้วค่ะจากไร่มันจะเปลี่ยนไปทำไร่ส้มละ อ่ะ เก็บส้มลูกไหนดีป้าจันต้องอยากมาแน่เลยอ่ะ
ส้มเยอะ
ไม่ป้าจันชอบถ่ายรูปไง
ส้มเยอะไงกินให้ขี้แตก
กินกิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ขอแพนแป๊บหนึ่ง คือเขาน่าจะเป็นต้นแก้วเจ้าจอมค่ะทุกคนแล้วก็เอาส้ม เอาส้มมาห้อยใส่ค่ะ นะจำลองเป็นสวนส้ม ข้างหลังก็เป็นภูเขาข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะทุกคน ลูกๆพร้อมกลับบ้านยังพร้อมยังอุ้ยพร้อมยัง ไม่มาทางนี้เดี๋ยวแม่หล่นไปเดี๋ยวพี่ๆเขาได้ถ่ายตรงนี้กันบ้างไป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 อ่ะ อ่ะป้าเอาใคร
ขอดิ ขอดิขอดิ
อึ๊บเอาไป เออ ไปแก้วน้ำเราอยู่นู่นค่ะ มาลูกไม่ไปนู่นแล้วลูกมา มาพอแล้วพอแล้วมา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  ไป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 กระติกน้ำเราอยู่นี่
เนี่ยอะไรเนี่ย
อ่านี่ นั่งกินกาแฟกันแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเดินทางละ อ่ะของโอมีส้มไง อ่ะไปไปนั่งกับป๊า ไปตรงข้างในเย็นลูกไป ไปเดินเข้าไป
เอาล่ะ พาชมบรรยากาศสวนส้มกันนิดนึง เพราะเมื่อกี้นี่ชมสวนแอปเปิลไปแล้วนะทุกคน ก็อย่างที่แม่โอบอก ต้นส้มมันคือต้นแก้วเจ้าจอมเนาะ แล้วก็เอาผลส้มมาติดนะ สวยงามกีบเก๋ค่ะ บรรยากาศสวยถ่ายรูปสวยค่ะ อากาศดีนะ ถ้าแดดไม่แรงก็คือสบายๆเลยค่ะ ใต้เนี้ยคือเห็นแดดๆอย่างเงี้ยก็คือเย็นนะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะป๊า อ้าวน่ะดูดูไอ้ลูกลิง ไอ้ลูกลิงขึ้นไปบนนู้นละ เออไอ้ลูกลิง หรรษา เห็นไหมกินน้ำแข็งเห็นไหมคะ มีน้ำพกน้ำแล้วก็พัดลมไม่ได้ถือลงมาเดี๋ยวจะขึ้นแล้วเห็นไหม รู้ว่าแม่ถ่ายรูป หรรษา หรรษา หน้าทุยเซ็ต ไม่สนแล้วร้อน ร้อน อ่ะไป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 เดี๋ยวกลับละเดี๋ยวกลับละค่ะ เดี๋ยวไว้ ไว้ไปชวนป้าจันมาใหม่ป้าจันอาจจะอยากมา ตรงนู้นก็จะเป็นโซนแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
ไอจิ๋วน็อกไปแล้ว ไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ไม่น็อก พี่เพลิร์นไหวเปล่า ไหวไหมเนี่ย อันนี้ก็ออกจากสวนส้มแล้วเราก็กำลังกลับบ้านแล้วไปหลงทิศทางอยู่นิดนึง เรามากันแบบว่าไม่ได้ค้างคืนนะฮะ มาแบบว่าอยากมาก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
จิ๋วจิ๋วเส้นซ่านอยู่พักหนึ่ง แล้วเหรอ ปลากำลังขึ้น เอ็ม แปดหนึ่ง จิ๋วถึงบ้านถึงแล้วเหรอ ยังไม่ถึงบ้านเลย ไปนอนต่อไป เออ นอนต่อก่อนนะ จิ๋วฮาน่าทุยเซ็ต ไม่หันเลยเว้ย ไม่หัน ไม่หันแล้ว จิ๋วใกล้ถึงบ้านยัง จิ๋ว จิ๋ว พี่เพลินนอนซบป๋า จิ๋ว จิ๋วจะถึง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
จะถึงบ้านยัง
ไหนเนี่ยถึงยัง
มาลงนอนต่อแล้ว
โอ
โอ้
้
ย จะถึงบ้านยัง จะถึงบ้านยังคะ อืม อ
เดี๋ยวเด็กดีอ๋อนี่เด็กเดี๋ยวเด็กด
ืม วันนี้เป็นเด็กดีี จิ๋วเป็นเด็กดี วันเนี้ย
โอ้เพื่อความ
ใช่ปะ ฮาน่าทุยเซ็ต
เอ๊ะ
<laughs> แม่โอจะแบบว่านับแบบหนึ่งสองสามถ่ายรูปไปรอดูคลิปนะคะ แล้วจิ๋วก็แบบว่าเซ็ต <laughs> เอ้ โอ้ยเก่งพี่เพลินน่ะ ดูดิ
เออเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรถแบบนี้ทุกที
เนี่ย เนี่ย เฮ้ยยังกับคนเลยอ่ะ
เวลา เวลาลงรถก็กระชาก
เนี่ย
นะ
ดูดิ
เออ ซบซบเลยโอ้โห
ทำไมงั้นน่ะเอ้ ยสะบัดใส่ เชิดใส่ตีเปียใส่ แหม
เก่งนะป้าก็หาป้า
โอ้ อื
อืม
ม ป้าเรียกมาก็มาหา
อืม
เออเก่งรู้เรื
ป้าป้าไปเดินดูไปดูวิวได้
่อง เออไปดูวิวได้ปะปะไปดูวิวได้
ป้าไปดูวิวได้ดูวิวตรงไหน
เออใกล้ได้ตอนนี้อยู่รัชโยธินแล้ว
ยังเลย
หรอพอเลี้ยวเข้าตรงนี้เด้งดึงเลยคุณพาเพลินจากที่แบบ หลับหลับอยู่ใช่เหรอลูก ใช่บ้านเราเหรอ
ไม่เหรอใช่ไม่ระวังนะ
เออ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวแม่ไปลงไปเปิดประตูก่อน